จังหวัดตราดจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณห้องโถงชั้นล่างอาคารศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อแสดงความจงรักภักดี พร้อมชมนิทรรศการพิเศษเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ซึ่งเนื่องจากการจัดพิธีลงนามในครั้งนี้แล้ว ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด ยังได้จัดแสดงนิทรรศการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางมาลงนามถวายพระพรที่ศาลากลางจังหวัดตราด สามารถลงนามถวายพระพรทางออนไลน์ก็ได้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีและแบ่งปันประกอบอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด นำจิตอาสาจังหวัดตราดจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีและแบ่งปัน โดยมีการประกอบอาหารเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเพื่อมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมอบอาหารแห้งไข่ไก่ให้กับประชาชนที่มารับสิ่งของในครั้งนี้ นอกจากนี้จิตอาสาจังหวัดตราดส่วนราชการต่างๆยังได้ร่วมมอบอาหารแห้งต่างๆรวมทั้งหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อใส่ไว้ในตู้จวนปันสุขสำหรับการแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันในครั้งนี้ เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งยังมีการแบ่งปันความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ผ่านตู้จวนปันสุขอีกด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
หลายคนที่บ่นว่าชีวิตวันนี้ ก็คงไม่ต่างจากเมื่อวานหรอก แล้วก็ไม่ต่างจากทุกวันที่แต่ละวันชีวิตก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย ฝนไม่ได้ตกทุกที่นะโยมเนาะ และฝนก็คงไม่ได้ตกทุกวัน ข้อนี้เราทราบดีหลายคนที่กล้าวิ่งฝ่าสายฝนไปเพราะรู้ว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะพ้นฝนแล้ว และก็พร้อมเสมอที่จะรู้ว่าข้างหน้าก็มีฝนคอยอยู่ มองจากฝั่งข้ามไปเกาะช้างที่จังหวัดตราด ฝนตกที่โน่น แต่ตรงนี้ยังไม่ตก แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะตก ชีวิตแต่ละวันที่หลายคนบ่นว่าไม่เห็นจะได้อะไรเลย เก็บความรู้สึกนี้ไว้นะโยม แต่เก็บไว้ด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจว่า ยังดีนะที่ฉันเข้าใจ ว่าแต่ละวันไม่เห็นจะได้อะไรเลย ไม่เห็นได้อะไรเลย ก็ดี อย่างน้อยก็ยังรู้ว่าชีวิตบางวันมันได้บางวันมันไม่ได้ บางช่วงมันได้ แต่บางช่วงไม่ได้ เราจะได้ซึมซับและเห็นเข้าใจชัดว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงเหลือเกิน อนิจจังนะชีวิตนี้มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์จริงๆนะไม่มีสุขเลย และมันเป็นอนัตตาเราบังคับมันไม่ได้จริงๆ บางวันมันก็ตก บางที่มันก็ตก ปัญหาบางอย่างไม่อยากให้เกิดมันก็เกิด บางที่ของชีวิตที่เรามองว่าบางอย่างมันน่าจะเป็นของเรา แต่มันก็ไม่เป็นของเรา เราก็จะได้ยิ้มในใจว่า โอ๋หนอ ไม่มีอะไรจริงๆ ที่มันอยู่ในบังคับบัญชาของเรา เกิดความเบื่อหน่าย และคลายความกำหนัดทั้งปวง โยมหนู ได้มอบต้นไม้ให้กับวัด นำไปปลูกเพื่อให้ร่มเงาในวัด ซึ่งก็ โยมได้บอกว่าชีวิตผมที่ผ่านมาเจออุปสรรคมากมายเยอะแยะแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยสติปัญญาล้วนๆ ซึ่งบัดนี้ท่านทั้งหลายชีวิตคนหนึ่งคนและชีวิตคนอีกหลายๆคน ก็เป็นเหมือนกันแบบนี้เรายังจะต้องเจอฝนข้างหน้าอีกเยอะ เรายังจะต้องเจออุปสรรค ซึ่งอย่าได้มองชีวิตไปเปรียบเทียบกับใครว่าทำไมเขาไม่เจอฝน เขาก็เจอเหมือนกันเพียงแต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟัง บางเรื่องของชีวิต ที่มันจุกอกมันเสียดอยู่ในใจ อย่าได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากมายเพราะใครๆก็ล้วนเจอฝนแต่เดี๋ยวสักพัก ฝน ก็จะผ่านไป ท้องฟ้าก็จะโปร่งใส บัดนี้ขอให้เราทุกท่านถ้าวันนี้จะคิดว่าไม่ได้อะไรเลยอีกวันหนึ่ง อย่างน้อยมันก็ยังรู้ว่ามันไม่ได้อะไรเลย ขอให้เก็บสติปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่คือธรรมดาของโลกจริงๆ